ข้อ สิบเก้า R พูดว่า Hast du dir schon mal überlegt du in den Ferien beschäftigen wirst เขาบอกว่าคุณได้คิดบ้างไหมอ่ะ จุดๆๆคุณช่วงปิดเทอมเนี่ย จะแบบยุ่ง อ่ะ สิ่งที่มันเป็น keyword คือ beschäftigt ค่ะ ตรงนี้เราจะใช้กับ preposition mit นะคะ ดังนั้นแน่นอนอ่ะ ดูดิ วิเคราะห์อย่างรวดเร็วเลย ลากขึ้นไป ตรงนี้ต้องเป็น mit แน่นอน มีอันเดียวเลยอะ womit ว่าคุณจะยุ่งกับอะไร โห ข้อนี้ตอบได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ นั่นคือข้อหนึ่ง เพราะว่ามันมาจากคำว่า sich นะคะ mit etwas แล้วก็ beschäft นะคะ chef อ่า Umlaut chef tigen แปลว่ายุ่งวุ่นวายกับอะไร คราวนี้พอมันเป็นคำถามเนี่ย มันก็เลยจะกลายเป็นเอาคำว่า mit เนี่ยค่ะ ไปใส่รวมกับคำว่า wo นะคะ มันจึงได้สิ่งนี้ยุ่งกับอะไร อ่า ดังนั้นข้ออื่นตอบไม่ได้เลยเนาะ ด้วยอันนี้ ผ่านไปแล้ว สิบเก้า ข้อ โอเคค่ะ เรามาต่อที่ข้อ ยี่สิบ